สวัสดีชาว SJ88 Studio ทุกท่านนะครับ วันนี้จะมาพูดเรื่อง dropship Shopee ยอดขายกว่า 900,000 บาทแล้ว ก็คลิปนี้ก็จะเป็นไม่มีเทคนิคการขายหรอกใครหวังจะมาเทคนิคการขายไม่มี ใครหวังที่จะมาดูแล้วแบบว่าไอ้เหี้ยมันขายอะไรวะก็ไม่มีแล้วตกลงมีเหี้ยอะไรวะก็ไม่รู้มาดูกันมีเหี้ยอะไรมาดูก่อนครับ ผมถึง 900,000 ในวันที่ 27 มิถุนาเริ่มขายตอน 13 กุมภา ยอดขายก็ 900,000 แล้วยิงโฆษณาไป 50,000 มาดูก่อน ปึ๊บมีสไลด์ด้วยสัตว์ ทำไมยังไม่มีตังค์มาดูก่อน ทำไมเรายังไม่มีตังค์ อันแรกคือยังไม่ได้เริ่มเพราะเอาเวลาไปอย่างอื่น คือคลิปนี้จะเป็นแบบออกแนวโค้ดไลน์นิดนึงนะไอสัตว์ เอาเวลาไปทำอย่างอื่นอย่างเช่นอะไรคือแบบ ไปว่าคนนู้นคนนี้ไม่ดีคือเอาเวลาไปเสือกเรื่องชาวบ้านคือหลายหลายคนเป็นอย่างนี้ แล้วกูก็สังเกตเพื่อนเพื่อนกูอะไรอย่างเงี้ยที่แม่งยังไม่ชีวิตยังไม่มีอะไรนะมันชอบไปเสือกเรื่องชาวบ้านนะ คือแบบไปโทษนู่นโทษนี่คือแบบ loser เราเรียกคนกลุ่มนี้ว่า loser ผมหวังว่าพวกเราจะไม่เป็นคนกลุ่มนี้เพราะว่าอะไร เนี่ยเอาเวลาไปทำอย่างอื่นเต้าเจี้ยวมานี่นี่แหละ เอาแบบอย่างเช่น เขามีอะไรออกมาแม่งว่าขอให้กูได้ว่าได้เม้นนะคือพวกคนพวกเนี้ยมีความสุขที่มีความสุขที่ได้แสดงความคิดเห็นในโลกออนไลน์ แต่ชีวิตจริงแม่งก็ ไม่มีเหี้ยอะไร อย่าให้เป็นคนกลุ่มนี้เพราะว่าแม่ง มันคือมันแบบมันต้องรอคนนี้คาดว่ารอคนนี้คนนี้จะมาเป็นผู้นำอะไรอย่างเงี้ยไอ้แซ่กูเป็นสลิมอีกแล้วเนี่ย คือไอ้คนพวกเนี้ย มันไม่มีเหี้ยอะไรจริงนะกูสังเกตนะ แล้วมันก็จะชอบว่ากูด้วยไอ้เหี้ยกูแบบกูโพสต์เกี่ยวกับการขายของออนไลน์มันก็หาว่ากูเป็นสลิม เป็นเหี้ยอะไรแม่งแบบ คิดต่างหรือคิดอะไรสอนให้มึงคิดหน่อยแม่งก็หาว่ากูเป็นสลิมไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยมาเนี่ยเต้าเจี้ยว เร็วเร็วเร็ว เต้าเจี้ยวมาเนี่ยเร็ว เร็วเร็วเร็ว เร็วเร็วเร็วมาเนี่ยเร็วเร็วเร็ว เต้าเจี้ยวมาเนี่ย เร็ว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 เห็นป่ะแม่ง powerpoint ใครว่าไม่มีหมาอันนี้อัดในมือถือไม่มีเวลาใช้คอมเร็วเร็วเร็ว เอาหมาไปไกลๆก่อนไอ้สัตว์เนี่ยเอาเวลาไปไอ้เหี้ยมายาลาบเอาไปขาย คือเอาเวลาไปแบบ ไปว่าคนอื่นอ่ะคือไอ้คนพวกเนี้ย สอนไม่ได้คนพวกเนี้ยโอกาสที่จะเจริญยาก เพราะว่าอะไร เพราะว่าแม่ง แนะนำอะไรหน่อยแม่งก็ขัดแย้งอ่ะคือโทษมันโทษอย่างอื่นอ่ะมันไม่เคยโทษตัวเอง แล้วก็มันจะชอบแบบเม้นเห็นคนนู้นคนนี้กูแสดงความเห็นนะกูเก่งมากเลยกูเก่งมากกูสามารถแสดงความเห็นได้ทุกเรื่องอ่ะเรื่องการศึกษาเรื่องเศรษฐกิจเรื่องสังคมเรื่องอะไรรู้ทุกเรื่องแสดงความเห็นในทุกเรื่องแต่แม่ง มึงเก่งขนาดนั้นมึงไม่เอามาปรับใช้ในชีวิตแล้วก็ใช้หาตังค์วะ ไออันที่หนึ่งนะหวังว่าพวกเราจะไม่เป็นอันที่สอง คิดจะเริ่มแต่ไม่รู้จะเริ่มยังไง แบบ คิดอยากหาตังค์ออนไลน์หรืออยากหาเงินเพิ่มแต่แม่งก็แบบ กูทำอะไรดีวะกูไปทำสติ๊กเกอร์ไลน์ดีไหมกูเขียนบล็อกดีไหมเห็นเขาว่าทำยูทูบเบอร์แล้วรวยคือสมัยเนี้ยแม่งข้อ2เนี่ย เป็นอะไรที่แม่งกว่าคน จะมาหลุดข้อ2ได้ก็ยากเหมือนกันนะเพราะว่าปัจจุบันน่ะเขาเรียกว่าอะไรวะเราเจอเซลแมนเต็มไปหมดเลยไอ้นูนก็บอกว่าทำ YouTube แล้วรวยไอ้นูนก็บอกว่าทำติ๊กเกอร์ไลน์แล้วรวยไอ้นูนก็บอกว่ามีบล็อกของตัวเองแล้วรวยคือแบบทำเหี้ยอะไรก็รวยหมดเลยจนไม่รู้ว่ากูจะเริ่มยังไงอะข้อ2นี่นะคลิปนี้ไปเร็วไอ้สัตว์เดี๋ยว เจอกันนานๆคลิปล้านนึง น่าจะถึงแล้วมั้งตอนนี้ตอนที่พูดอยู่ อันที่2อันที่3เริ่มแล้วแต่กูยังงง คือตอนนี้ที่ผมคิดว่าง่ายที่สุดนะคือการขายของออนไลน์ คือถ้าเกิดทำยูทูบเบอร์ไอ้ชิบหายกว่ามึงจะปั้นช่องมึงให้ดังแต่ขายของออนไลน์มึงขายวันนี้พรุ่งนี้มึงอาจจะค่อยๆอย่างนั้นก็ได้ เนี่ยขายของออนไลน์กูสามารถบอกมึง เนี่ยสมมติ YouTube ใช่ป่ะสมมติกูทำ YouTube กูบอกเฮ้ยมึงอัดช่องอันนี้มึงไม่มีทางอะที่มึงจะทำช่องมึงให้ดังเท่ากูได้ แต่ขายของออนไลน์กูลองบอกมึงดิมึงมามอมเล่ากูบอกว่าเฮ้ยมึงขายไอ้นี่ซื้อมาจากไอ้นี่ยิงโฆษณาอย่างนี้เอารูปกูไปยิงพรุ่งนี้มึงเป็นอย่างกูเลยคือมันก๊อปกันมาขายได้ เพราะว่ากูก็เอาจริงๆกูก็ก๊อปคนอื่นมาขายแหละกูจะไปสังเกตตามเพจนู่นเพจนี่กลุ่มนู่นกลุ่มนี่ดูว่าเขาฮิตอะไรอะไรอย่างนี้ดูว่าคนมันต้องการอะไรก็แล้วก็ไปค้นหาดูแล้วก็ดูว่าโฆษณามันยังไง กูก็จะไปหาร้านที่มันถูกๆแล้วก็กูก็มาซื้อยิงโฆษณามันเนี่ยเห็นปะ คือขายของออนไลน์มันก๊อปแล้วมันถ่ายทอดกันได้ถ้ายินดีที่จะถ่ายแต่กูไม่ยินดีเพราะว่าเดี๋ยวมึงเพราะว่า ไม่ได้ห่วงนะแต่รู้สึกว่ามันแข่งกันอยู่นะ อย่างอันแรกอะ ไอ้ที่ขายอยู่ตอนแรกอะรู้สึกว่าของขาด ตอนนี้แม่งก็รู้สึกว่าคนเริ่มมาขายกันแล้วและแม่งก็เริ่มตัดราคากันแล้วที่ขายอยู่นะกูก็ไม่เดือดร้อนเพราะว่ากูไปขายอีกอย่างอื่นแล้ว คือแบบ เริ่มแล้วแต่ก็ยังงง เนี่ยอย่างบางคนเนี่ยคือไอ้ข้อ2เนี่ยคือแบบไม่รู้จะทำอะไรกูจะทำ YouTube ดีปะวะอะไรปะวะข้อ3นี่ตัดสินใจแล้วตัดสินใจว่าไอ้เหี้ยกูจะขายของออนไลน์และกูจะยิงโฆษณาแต่กูก็ยังงงไอ้เหี้ยอะไรคือ winner product อะไรคือ การยิง ad ใครทำรูปภาพอะไร ข้อ2นี่ไม่รู้ว่าจะทำอะไรข้อ3เนี่ยรู้และตั้งเป้าแล้วแต่ ยังงงอยู่ว่ากูจะทำยังไงให้ขายได้ ข้อ4นี่แบบบางครั้งกูหายงงแล้ว กูรู้แล้วว่ามันต้องยิงโฆษณามันต้องมี winner product มันต้องสร้าง offer มันต้องอะไรก็เนี่ยแต่ก็ยังทำไม่สำเร็จสักที หลายท่านก็ติดอยู่ในข้อ4หลายท่านก็ติดอยู่ในข้อ4ว่าแบบมันยากอ่ะ คือเอาระดับความยากนะไอ้ที่1อ่ะ ถ้าเกิดท่านอยู่ติดที่ระดับข้อ1อ่ะยากสุดเลยคือไม่รับรู้ที่อะไรแม่งโทษคนอื่นไปอย่างเดียวแล้วก็มันไม่พัฒนาตัวเอง อันที่สองนี่คิด ระดับความยากที่จะหลุดออกมา ก็ยากเหมือนกันนะเพราะปัจจุบัน เซลแมนแม่งเต็มไปหมดเลยคือแบบ ไอ้นู่นก็ดีไอ้นี่ก็ดีแบบมาขายของขายคอร์สเหี้ยอะไรเต็มไปหมดเลยไอสัตว์กูก็ขาย อันที่สามเริ่มแล้วแต่แม่งยังงงก็ บางคนก็แบบไอ้เหี้ยแม่งขายยังไงวะส่งยังไงวะอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ข้อสามหลุดหยุดได้ไม่ยากข้อสี่นะก็ติดกันนานคือแบบกูหายงงแล้วแต่กูยังทำไม่ได้สักทีไอ้เหี้ยยังขายไม่ออก ติดนาน แต่ถ้าเกิดท่านหลุดข้อสี่ไปแล้วอ่ะมันจะไปอะไรที่เร็วมากเลยนะบางคน แบบหลุดข้อสี่ไปแล้วโดนเปิดซิงไปแล้วเหมือนผมอะผมโดนเปิดซิงเร็วเหี้ยตั้งแต่บ.3โดนรุ่นพี่ขอหลอยตูดแม่งก็ให้ไปทีแรก ไอติมเอสกิโมเอ้ยเหี้ยแม่งล้อเล่น ข้อสามนะแบบอะไรวะ ถ้าเกิดเรารู้แนวทางแล้วไอ้เหี้ยนี่มันขายได้มันจะแบบ ถ้าเกิดชิ้นแรกมาชิ้นต่อไปมันก็จะมาง่ายขึ้นนะ มันก็จะเริ่มจับทางได้ว่าอ๋อกูจะขายอันนี้ขายแนวนี้อะไรอย่างเงี้ย มันก็จะเริ่มไปแบบ เริ่มขยายกิจการอะไรอย่างเงี้ยเหมือนตอนแรกๆอะผมโดนเปิดซิงแล้วผมก็เห็นว่าแบบอ๋ออันนี้มันน่าจะขายได้ลองเอามายิงโฆษณาก็มายิงแค่สินค้าอย่างเดียวก่อนตอนแรก ยิงไปก็ไอ้เหี้ยแม่งคนก็ขายได้แล้วผมก็จะลองขยายลองยิงอันนู้นบ้างดิมันสินค้าคล้ายๆกันยิงอันนี้บ้างดิมันก็เริ่มขยายกิจการ ขยายแบบเริ่มขาย2อย่าง3อย่าง4อย่างสต็อกแม่งเต็มบ้านเต็มเมือง อันที่8ก็เริ่มไม่มีเวลานอนนอนน้อยก็แบบไอ้เหี้ยแม่งงานเยอะนอนน้อยไม่มีเวลาใช้เงินอันที่9ก็ป่วยตายไอ้สัตว์สรุป กูทำไปเพื่ออะไรเนี่ย มาต่อ เนี่ยอันนี้เลเวลของการขายของก็จะมีประมาณเนี้ย ต่อไป ทำไมยังขายไม่ได้เรามาดูก่อน เนี่ย วิธีเนี่ย เริ่มแล้วแต่กูยังงงกับกูหายงงแล้วแต่กูยังทำไม่ได้เนี่ยข้อ3ข้อ4นะวิธีแก้นะ ทำไมยังขายไม่ได้หนึ่งเรามัวไปสนใจแต่กลุ่มเป้าหมาย อยากจะ test กลุ่มเป้าหมาย test กลุ่มนู่นกลุ่มนี่กลุ่มนี้กลุ่มบ้าบอคอแตกอะไรนี่กูบอกอะไรให้นะสินค้าใหม่กูได้สินค้าตัวมาใหม่กูไม่ต้อง test กลุ่มเป้าหมายกูทำรูปให้สวยๆ ทำรูปให้สวยๆ แล้วก็ยิงแบบไม่ต้องระบุกลุ่มเป้าหมายไม่ต้องระบุความสนใจ กูยิงมา2วัน60 บาทกูขายไป ได้เป็นพันแล้ว เพราะว่าอะไรสินค้าจริงๆอะเราไม่ต้องไปหากลุ่มเป้าหมายเราใช้วิธีหาการแก้ปัญหา ว่าลูกค้ามันมีปัญหาอะไรอันนี้มันเป็นสินค้าที่ตอบสนองการแก้ปัญหา เดี๋ยวจะมาพูดเรื่องการแก้ปัญหาแต่เรามัวแต่ไปสนใจกลุ่มเป้าหมายอะแต่สินค้าคุณสินค้าธรรมดาอะไรอย่างเงี้ย มันธรรมดาเกินเขาเรียกว่าอะไรวะแค่อะไรวะ community product หรืออะไรวะที่แบบสินค้ามีทั่วไปอะ ถ้าเกิดคุณขายสินค้ามีทั่วไปต่อให้คุณตรงกลุ่มเป้าหมายแต่ก็มันมีทั่วไปทำไมกูต้องมาซื้อกับมึงแต่ถ้าเกิดสินค้าที่แบบไอ้แค่กูเกิดปัญหาวะ กูเกิดปัญหาสมมติมันมีสินค้าตัวนึง ที่ปะยางสำเร็จรูปแบบ เหมือนกระทอกสกอตเทปใสเลย สามารถ ลอกแล้วออกแล้วก็ปะโดยไม่ต้องทำเหี้ยอะไรเนี่ยมันตอบปัญหาสำหรับคนที่ชอบยางแตกได้เขาก็จะซื้อเพราะว่ามันเหี้ยมันหาซื้อยาก แถมวิธีเปลี่ยนยางอะไรอย่างเงี้ย ขายสินค้าที่มันแก้ปัญหาให้คนอื่นนะมันจะดี2ข้อความไม่โดนใจคือแบบบางครั้งข้อความไม่โดนใจคือประมาณว่า บางครั้ง ตอบสนองสินค้าตอบสนองปัญหาแต่ข้อความแบบ ไม่รู้ว่าคืออ่านแล้วไม่รู้ว่าแม่งมันจะมาช่วยแก้ปัญหากูยังไงอะไรอย่างเงี้ย ข้อ3ผู้ใช้รู้สึกแพง คือแบบบางครั้ง แบบมันดูแพงอะ มันดูแพงเพราะอะไรมันดูแพงเพราะว่ามึงไม่อธิบายสรรพคุณคือบางครั้งอะสินค้ามันไม่ได้แพงหรอกแต่คุณไม่ได้อธิบายสรรพคุณ ถ้าคุณอธิบายสรรพคุณสินค้ามันจะดูถูกลง อย่างเนี้ยอย่างมีสินค้าตัวนึงเนี่ยมันแบบผมเอามาเป็นของแถม เอามาของมันก็ไม่แพงหรอกแต่คนแม่งอยากได้พี่ครับอย่าลืมของแถมนะผมอยากได้มากเลยอะไรเงี้ยเพราะว่าผมเอามาอธิบายสรรพคุณให้มันดูเหมือนแพงข้อ4ไม่มี เคล็ดลับในการหาของขาย เคล็ดลับในการหาของขายบอกคร่าวๆเลยก็คือ ผมจะเป็นคนที่ดูในเว็บนอกกับเว็บ Shopee แล้วอันไหน Shopee ถูกกับเว็บนอกก็เอาเว็บนั้นมาขายเอาของนั้นมาขาย นะ ก็ไว้ประมาณเท่านี้ คลิป 900,000 มันจะเร็วหน่อยนะ ปกติไอ้คลิป อัปเดตยอดมันจะนานอันนี้ขออนุญาตเร็วๆเพราะว่าต้องไปทำ คลิปร้านนึง ก็ประมาณนี้คืออันเนี้ยคลิปเนี้ยผมเชื่อว่าหลายคนมันติดอยู่ที่ข้อ3ข้อ4อ่ะข้อ1ข้อ2อ่ะผมคิดว่าไม่อันนั้นหรอกเพราะว่าอะไร เพราะว่าการที่ ทำไมจริงๆผมเป็นคนสุภาพเรียบร้อยเป็นแบบ เด็กเรียนใส่แว่นหนาเตอะลุกจริงๆอ่ะแต่ที่ผมทำใน channel เนี่ยเพราะว่าอะไร เพราะว่าผมต้องการคัดคนดูไงว่าแบบ มึงสนใจจะหาเงินจริงเปล่า ถ้ามึงสนใจจะหาเงินจริงกูจะเป็นหน้าบงหน้าเบี้ยวควยเบี้ยวควยยาว3 เมตรไม่ใช่แม่งคำหยาบ กระปูยาว3 เมตร หรือกูจะเป็นยังไงกูจะพิการจะเป็นเพศที่3เพศที่4เพศที่5จะแปลงเพศมาแล้วหรือจะแบบ ยังไง คุณไม่ต้องสนใจอันนั้นคุณสนใจแค่ว่าไอ้ช่องเนี้ยมันทำเงินให้คุณมันสอนทำเงินให้คุณแล้วคุณก็ยินดีที่จะดูผมต้องการอย่างนั้นหลายท่านก็รับในตัวตนผมได้ที่ผมเป็นเพศที่3นะฮะ อยู่บ้านนี้แต่งหญิงเพลินเลยค่ะอะไรอย่างเงี้ย คือแบบ เนี่ยผมต้องการคัดคนดูคือถ้าเกิดคุณต้องการจะหาความรู้ ก็ คุณก็รับตัวเหี้ยๆผมได้อะถึงแม้มันจะมีความรู้อันน้อยนิด มันดีกว่าถ้าเกิดสมมุติผมทำแบบ โปรไฟล์ดีๆอ่ะมันคนมันจะมาเยอะกว่านี้ไงคนมันจะมาแบบเพราะว่ามันมาเพราะว่าผมดูดีไงมันมาเพราะว่าผมดูดีโดยที่มันไม่ได้สนใจตัวตนหรือสนใจแก่นลึกข้างในแต่ถ้าเกิดคุณสนใจแก่นลึกข้างในคุณจะไม่สนใจตัวตนอะไรคุณจะสนใจว่าสิ่งที่อันนั้นอะช่องผมมันให้ได้ขนาดไหน ให้ได้น้อยมากนะไอชิบหาย คุณจะสนใจเนี้ยแล้วไอ้พวกที่แบบ ไอ้พวกเนี่ยมันก็คัดคนได้นะเพราะบางคนมาคอมเมนต์มาดูคลิปชิบหายเพราะ dropship แป๊บนึงแล้วมันก็มาคอมเมนต์ว่าแบบมึงกากมึงอะไรอย่างเงี้ยไอ้เหี้ยมึงออกไปจาก channel กูไปเหอะถ้าเกิดคุณดูแค่อย่างนั้นนะ แต่ถ้าเกิดคุณตั้งใจจริงอ่ะมันจะไม่สนใจ มันจะไม่สนใจพื้นหลังหรือภูมิหลังอะไรอ่ะคือมึงจะมาหาเงินไอ้เหี้ยมึงไม่ได้ไม่ มึงจะมาหาเงินมึงก็มาดูที่ช่องมันให้เกี่ยวกับความหาเงิน ไม่ใช่ว่าแบบ อะไรอย่างเงี้ย อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ ไว้เท่านี้อาจจะดูเร็วๆหน่อยนะ เพราะว่ารีบเดี๋ยวต้องไปทำคลิปล้านนึงกับคลิปยอดเดือนมิถุนาคลิปนี้ก็รีบว่ะตอนแรกกะจะไม่มีและมีสักหน่อย ก็หวังว่าจะได้ประโยชน์ไม่มากก็น้อยเนี่ยข้อ3ข้อ4ติดกันเยอะ ใครเนี่ยไอ้พวกนี้ไม่อยากให้เป็น เนี่ยก็ประมาณเนี้ย สวัสดีครับไปแล้ว